สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเอเข้าใจวัยรุ่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูเอมีข้อคิดดีๆให้คุณพ่อคุณแม่ เผื่อจะนำไปใช้กับในลูกที่เป็นวัยรุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เชื่อไหมว่าถ้าสมมุติว่าเรากระทำเช่นไร แล้ว ลูกมีอาการที่ต่อต้าน กับการกระทำของเรา แล้วเราก็ตัดสินเขาเลยว่า ลูกไม่รักเรา นะคะ ลูกไม่รักเรา อันนี้เป็นปัญหาเลยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีพฤติกรรมต้านเขาไปอีก นะคะ เราจะมีพฤติกรรมต้านเขากลับไปนะคะ ด้วยการ ดุด่าว่ากล่าวหรืออะไรก็ตามนะคะ นั่น ไม่ใช่ปัญหาของลูกแล้ว เป็นปัญหาของแม่ ลูกมักจะทำในสิ่งที่ต่อต้านเรา เพราะเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเรา นะคะ ไม่เชื่อมั่นตัวเรา อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยกระทำสิ่งใดก็ตาม <laughs> เคยกระทำสิ่งใดก็ตาม ที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ เขาเนี่ยไม่พอใจ แล้วเขาก็ไปฝังกับสิ่งเหล่านั้น เขาเลยต่อต้านขึ้นมา เช่น เราเคยนินทาชาวบ้าน และเขาได้ยิน นะ เราไม่ได้นินทาให้เขาฟังหรอก แต่เรานินทาชาวบ้านเนี่ย กับเพื่อนทางโทรศัพท์ให้เขาได้ยิน เขาก็มีความเชื่อมั่นว่าแม่เขาเป็นคนไม่ดี ฉะนั้นเขาก็จะต่อต้าน เวลาเราพูดอะไร ลูกชอบพูดว่าอย่าไปว่าเขา ชอบวิจารณ์คนนั้นคนนี้ นะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ อย่าให้เขาเห็น อย่าให้เขารู้ว่าเราเนี่ย พูดถึงบุคคลที่3หรือพูดถึงบุคคลที่อื่นในแง่ลบ ไม่เช่นนั้นเขาจะย้อนกลับเราแบบนี้ เขาจะไม่รักเรา เขาจะไม่ให้ศรัทธาเรา เขาจะต่อต้านเรา วิธีแก้ง่ายๆก็คือเราอย่าทำให้เขาเห็น ในแบบอย่างที่ไม่ควรทำนะคะ ข้อคิดง่ายๆนะคะ วิธีง่ายๆที่จะให้ครอบครัวเป็นสุขมีได้แค่นี้แหละค่ะ เรามีปัญหาอะไรมากมายเกี่ยวกับวัยรุ่น เราอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ เราต้องมีทางออก เราต้องหาวิธีแก้นะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่า ตัดสินลูกหรืออย่าทำอะไรโดย ไม่ได้ไตร่ตรอง คือถ้าเราตัดสินไปแล้ว มันจะเกิดผลเสียกับลูกเราเองนะคะ เขาก็จะกลายเป็นคนต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ แล้วก็จะเถียงกัน แล้วก็จะมีปัญหาอะไรตามๆมา ฉะนั้นเป็นเรื่องง่ายมากต่อไปนะคะ อย่าทำนะคะ แอบนินทา <laughs> ก็คือเราก็ไม่ควรพูดอะไรที่ในแง่ลบให้เขาได้ยินนะคะในแง่ลบให้เขาได้ยินนะคะถ้าเราพูดในแง่ลบหรือทำอะไรปฏิกิริยาในแง่ลบให้เขาได้ยินเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีนะคะเพราะเขาคิดเป็นแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้กันนะคะครูเอเข้าใจวัยรุ่นค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ